ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า สดุดีบทที่125นะครับชีวิต มั่นคงไม่หวั่นไหว ในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมนนะครับ เราจะอ่านพระธรรมของพระเจ้าบทนี้นะครับเป็นพระธรรมที่ใช้แหกขึ้น อีกบทหนึ่งนะครับ ไม่ปรากฏว่าเป็น ผู้ใดบันทึกนะครับหรือประพันธ์ขึ้นมานะเราจะอ่านด้วยกันข้อที่1เป็นต้นไป บรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ ก็เหมือนภูเขาซิโยน ซึ่งไม่หวั่นไหว แต่ดำรงอยู่เป็นนิจ ภูเขาอยู่ รอบเยรูซาเล็มฉันใด พระยาเวห์ทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ตั้งแต่ บัดนี้สืบไปเป็นนิจฉันนั้น เพราะคทาของ ความอาธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม เกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำการดีต่อคนดี และต่อคนที่มีใจเที่ยงตรง แต่สำหรับผู้ที่หันเข้าหาทางคด พระยาเวห์จะทรงพาพวกเขาไปพร้อมกับผู้ทำความชั่ว ขอสันติภาพจงมีอยู่ในอิสราเอล5ข้อสั้นๆ เป็นนะครับเป็น บทที่ เมื่อเราอ่านแล้วนะครับ เราก็ หนึ่งช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอล เขา ได้เห็นถึงชีวิตที่มั่นคงชีวิตที่ไม่หวั่นไหว ชีวิตที่ มั่นคงคือชีวิตที่วางใจในพระเจ้า นะพี่น้องครับในชีวิตของเราเราจะเจอกับสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามา ในชีวิตของเราเราเผชิญกับความยากลำบากหรือการต่อสู้การโจมตีการทดลอง เราเจอกับศัตรูที่เข้ามาต่อสู้เราเราจะหวั่นไหว เมื่อเราเจอกับปัญหายากๆที่เข้ามาโจทย์ยากๆที่เราจะต้อง เผชิญกับมันเนี่ย เราจะหวั่นไหวเอ๊ะเราจะไหวหรือเปล่าเนาะเราจะไปได้หรือเปล่าเนาะมันจะยังไงเนาะอะไรเงี้ยนะครับเราจะหวั่นไหว แต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าบรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ก็เหมือนภูเขาซิโยน นะภูเขาซิโยนก็คือภูเขาแห่งป้อมปราการนั้นเป็นภูเขาที่แข็งแกร่งเป็นภูเขาที่ ตั้งวิหารของพระเจ้า ซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจ ผู้บันทึก ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้ากำลังสื่อแล้วก็บอกกับเราว่า คนที่วางใจในพระเจ้าจะมั่นคง จะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรก็ตามนะครับ นั้นพี่น้องในเวลานี้ ชีวิตของเรา เราวางใจในมนุษย์ เราวางใจใน วัตถุสิ่งของ เราวางใจใน ทรัพย์สินเงินทอง เราวางใจในสติปัญญา ของโลกหรือเปล่า หรือเราวางใจ ในพระเจ้าพระยาเวห์ พี่น้องหลายครั้งเราก็บอกว่าเราวางใจในพระเจ้าเราวางใจในพระยาเวห์เราวางใจในพระเยซูวางใจในการทรงนำของพระองค์ แต่บ่อยครั้งมาก เรายัง หวั่นไหว เรายังไม่นิ่ง เรายังรู้สึกวิตกกังวล เรายังรู้สึก ท้อแท้เหนื่อยใจนะครับหลายครั้ง เมื่อเราทำงานของพระเจ้าแล้วก็ รับใช้พระองค์ เราจะเจอกับหลายๆอย่างที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันยากเหลือเกินมันหนักเหลือเกิน บางครั้งเรา พี่น้องที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายเราก็เจอกับสถานการณ์ที่จะต้องปรับตัวจะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องอะไรต่างๆโอ้เราจะไปต่อไหวไหมธุรกิจของเราจะ ยังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับหรือชีวิตที่เผชิญกับ วิกฤตชีวิตคู่เผชิญความยากลำบากมันหวั่นไหว เรา จะเจอกับลักษณะแบบนั้น แต่ในขณะที่เราบอกว่าเราไว้วางใจพระเจ้าเราพึ่งพระองค์พี่น้องครับแล้วการวางใจในพระเจ้ามันคือยังไง การวางใจในพระเจ้าคืออะไร ที่จะทำให้เราไม่หวั่นไหว ที่เราจะทำที่จะทำให้เรานิ่ง แล้วที่จะทำให้เรา ไม่รู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ยังมีชีวิตที่มีสันติสุขและแฮปปี้อยู่พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญชีวิตที่ไม่หวั่นไหวคือชีวิตที่วางใจในพระเจ้าก็คือวางใจ ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ใน ฤทธานุภาพของพระองค์ วางใจในวิธีของพระองค์วางใจในการปกป้องดูแลของพระองค์ เอเมนนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา บอกว่าวางใจในพระองค์แต่เรายัง รู้สึกว่าพระเจ้า จะช่วยได้หรือเปล่า พระเจ้าจะมีวิธีที่ใช้กันได้ไหมพระเจ้าจะมีฤทธานุภาพไหมพี่น้องเราก็ ไม่ได้ไว้วางใจอย่างที่เราพูดออกไป นะครับเรากำลัง หา ที่วางใจที่ เราต้องการความมั่นคง แต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าใน ในการกระทำหรือพฤติกรรมหรือที่เป็นรูปธรรมจริงๆก็คือเราจะไม่สงสัยในวิธีการของพระองค์เราจะไม่สงสัยในฤทธานุภาพของพระองค์เราจะไม่สงสัยในการทรงนำของพระองค์เลยเราก็จะมอบให้กับพระองค์ นะครับนะ หลายครั้งที่เราทำพันธกิจนะพี่น้องที่อยู่ในทีมที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เราก็จะเห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าเคลื่อนพระเจ้าทำนะครับ ถามว่าในเริ่มแรกๆเนี่ย เรารู้สึกหวั่นไหวไหมเรารู้สึกว่าเป็นกังวลเล็กๆน้อยๆไหมมีนะครับ แต่เมื่อเราวางใจในพระเจ้า โจทย์ตรงหน้าเนี่ยเป็นโจทย์ที่เราไม่เคยแก้เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับเพราะมันเป็นการทำงานระหว่าง งานของพระเจ้าหรือคนของพระเจ้ากับหน่วยงานที่ไม่ได้เป็น ผู้เชื่อได้ไม่ได้เป็น ของ องค์กร คริสเตียน เราจะ ผ่านได้ยังไงเราจะไปต่อได้ยังไงพันธกิจของเราที่จะไปต่อได้ยังไงนะเอาพันธกิจเรือนจำตัวนี้ มันก็มีบางอย่างที่เราจะต้องไปต่อมันเป็นโจทย์ที่ไม่ง่าย อย่าง เมื่อวานเราก็ไปที่สถานพินิจ เราก็ มีการจัดงานวันเด็กนะเขาก็บอกว่าจัดงานวันเด็กเราก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะจัดงานวันเด็กแล้วก็ ต้องมีอีกทีมหนึ่งที่มาจาก ข้างนอกซึ่งไปด้วยนะครับก็รวมกันเอ๊ะเราจะทำยังไงก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมอบไว้กับพระเจ้าพระองค์และพระองค์ทรงนำเราไม่ต้องไปอะไรมากเมื่อถึงเวลา วิธีของพระองค์พระองค์ก็จะประทานให้ เมื่อถึงเวลา พระองค์ก็จะให้ คำพูดมาให้ถ้อยคำมา ให้วิธีการมา ก็ไหลรื่นแล้วก็เป็นไป บรรลุเป้าหมายนะครับ ความวางใจก็คือการที่เราไม่ต้องไปวิตกกังวลเมื่อเราทำอย่างดีที่สุดตามพระคำของพระองค์แล้วก็ตามวิธีการของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือการทำธุรกิจการค้าการขายการทำหน้าที่งานของเราในตำแหน่งหน้าที่ของเราเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านหรือเอกชน หรือเรากำลัง รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราวางใจในพระเจ้าเราทำตามวิธีการของพระองค์และศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พึ่งพระองค์ แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะไม่หวั่นไหวเราก็จะไม่วิตกกังวลเราก็จะไม่รู้สึกตื่นเต้นเราก็ไม่รู้สึก เป็นทุกข์อะไรเงี้ยนะครับจะไม่เป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นเลยพี่น้องครับนี่คือชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่วางใจในพระเจ้าคือชีวิตที่ เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพึ่งกำลังที่มาจากพระองค์ ชีวิตที่วางใจในพระเจ้าคือชีวิตที่ ใช้วิธีการของพระองค์ไม่ว่าจะทำอะไร เอาวิธีการของพระองค์มาใช้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกำลังสึกเราแล้วก็ เขาจะไม่หวั่นไหว แต่ดำรงอยู่ นะภูเขาอยู่ล้อมรอบเยรูซาเล็มฉันใดพระยาเวห์อยู่ รอบประชากรของพระองค์ตั้งแต่บัดนี้จนถึงนิรันดร์กาลเลย พระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้านำ พี่น้อง เรา เป็นมนุษย์ซึ่งมีข้อจำกัดเยอะมาก แต่พระเจ้าที่อยู่ล้อมรอบเราหรือปกคลุมเราแล้วก็นำเราเป็นพระเจ้าที่ไม่มีข้อจำกัดเลย ฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าวางใจพระเจ้าพี่น้องชีวิตปลอดภัย ชีวิตปลอดภัยจากการโจมตีการทดลองการต่อสู้สารพัดที่เข้ามาเราปลอดภัยแน่นอน นะครับเพราะอะไรเพราะคาถา ของความชอบธรรม เพราะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเรานะครับในข้อที่3เพราะคาถาของความ อาธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม การที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อำนาจของสิ่งชั่วร้าย จะไม่เข้ามาครอบครองอยู่ใน พื้นที่ชีวิตของเรา จะไม่เข้ามามีส่วนใน การดำเนินชีวิตการ ใช้ชีวิตของเรา เอเมนนะครับ นะสิ่งเหล่านั้นจะไม่เข้ามาครอบครองแล้วก็นำชีวิตของเรา สิ่งไม่ถูกต้องจะไม่เข้ามา เพื่อที่เราจะไม่พ่ายแพ้ต่อการโจมตีของซาตานวิญญาณชั่วที่จะนำเราไปทำในสิ่งที่ชั่วในสิ่งที่ไม่ดี ข้อที่3ที่บอกว่าเพราะคาถาของความอาธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรมเกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว พระเจ้าจะปกป้องเราพระเจ้าจะให้เรามั่นคง มั่นคงในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงามแล้วก็อยู่ในทางที่ถูกต้องแบบนั้นตลอดไป แล้วสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามา ครอบครองก็นำชีวิตของเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีในทางที่ผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ ข้อที่4บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำกันดีต่อคนดีและต่อคนที่มีใจเที่ยงตรง ที่ฐานต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้านะพระองค์จะนำ สิ่งดีๆมาให้ แต่สำหรับผู้ที่หันเข้าหาทางคดพระยาเวห์จะทรงพาพวกเขาไปพร้อมกับผู้ทำความชั่ว คนที่ หันทางออกจากพระเจ้าหันหลังให้กับพระองค์แล้วก็ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง พระองค์ก็จะจัดการในวันสุดท้าย ในการพิพากษา พร้อมกับซาตานและวิญญาณชั่ว สุดท้ายขอสันติภาพจงมีอยู่ในอิสราเอล ให้เรามีสันติสุขแล้วก็มีสันติภาพในการใช้ชีวิตตลอดเวลาเอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้า ชีวิตคุณมั่นคงไม่หวั่นไหวหรือไม่ อย่างไรในเวลานี้ ตอนนี้เรา รู้สึกยังไงบ้างนะ เรามีความมั่นคงไม่หวั่นไหวทางการเงินไหม เรามีความมั่นคงไม่หวั่นไหวทางสุขภาพไหม เรามีความมั่นคงไม่หวั่นไหวใน การงานการเงินครอบครัวหรือทุกด้านของชีวิตเนี่ยเราเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไรในวันนี้พี่น้องเรามาประเมินดู เรายังวิตกกังวลอยู่หรือเปล่าว่าเอ๊ะเรา จะค้าขายยังไงให้มีรายได้เข้ามา เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีสุขภาพแข็งแรงยังมีความวิตกกังวลอยู่ไหม ประเมินตอนนี้นะครับแล้วก็มาตอบคำถามต่อว่าแล้วเราจะมั่นคงตลอดไปได้ไง ได้อย่างไรเราจะมั่นคงเราจะหนักแน่นเราจะไม่หวั่นไหวต่อไปอย่างไรพี่น้องเพราะวางใจในพระเจ้าวางใจในวิธีการของพระองค์พึ่งพระองค์และขอให้พระองค์ทรงนำเราเราก็จะมั่นคงแล้วก็ไม่หวั่นไหวจะบอกคนรอบข้างให้มาวางใจในพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องมีคนจำนวนมากเผชิญกับชีวิตที่ หวั่นไหวชีวิตที่ ล้มลงพ่ายแพ้ชีวิตที่เราอยู่ภายใต้การครอบงำของการอาธรรมเต็มไปหมดเลย เราจะบอกให้พวกเขามาวางใจในพระเจ้าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้วันนี้ เราวางใจในพระเจ้า แล้วเรามีชีวิตที่มั่นคงชีวิตที่ไม่หวั่นไหวเมื่อคนรอบข้างเห็นวันหนึ่งเขา เปิดใจเขาก็จะได้ เข้าประเสริฐแล้วก็มีชีวิตใหม่ในพระองค์แล้วดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องเขาก็จะ มีวิถีชีวิตในการวางใจในพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอพระคำของพระองค์ข้อคิดจากพระธรรมของพระองค์วันนี้ที่จะ เกิดผลจริงในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะวางใจในพระองค์ในทุกด้านของชีวิตและที่จะไม่มี ความหวั่นไหวเข้ามา ขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป